สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นชื่อกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่นในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย@toon33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ@toon33นะจ๊ะ วันนี้คือวันเสาร์นะครับไปดูกันที่ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติก่อนเลยก็แล้วกันนะ5ทุ่มตรงครับสวิตเซอร์แลนด์ดวลกับออสเตรียสวิตชนะ2เสมอ2แพ้1ออสเตรียชนะมา6เกมติดฟอร์มต่างกันชัดเจนแต่ว่า head to head ออสเตรียเป็นรองนะครับชนะเกมเดียวนะเจอกับสวิต5นัดหลังสุดและแพ้ไปถึง4นัดนะตัวเล่นครับสวิตเซอร์แลนด์วันนี้มาเนวาคันชีกาเนชาก้าเซกิยัมดูนี่นะครับส่วนออสเตรียครับสเตฟานพอร์ตคอนราดไลเมอร์และมาโกอานาโตวิชคู่นี้สวิตบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งจะทำให้โอกาสออกเสมอมีสูงมากเผลอๆออสเตรียบุกชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้เผาเครื่องกันไปเลยก็แล้วกันนะมอนิเบียนะครับออสเตรีย ไปต่อกันที่ 5 ทุ่ม 45 นาทีนะครับโปรตุเกสดวลกับโครเอเชียนะครับโปรตุเกสชนะ4แพ้1โครเอเชียชนะมา5เกมติดฟอร์มไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่า7นัดล่าสุดก่อนหน้านี้ที่เคยเจอกันทั้งหมดเนี่ยนะโครเอเชียไม่เคยชนะโปรตุเกสเลยไม่น่าเชื่อเสมอได้เกมเดียวและแพ้ไปถึง6นัดนะครับตัวผู้เล่นนะโปรตุเกสวันนี้โรเบนดิอาสเจาเนเวสและกองหน้าอย่างกอนชาโลรามอสนั่นเองส่วนโครเอเชียนะครับโดมากอยวีด้ามาเตโอโควาซิชแล้วก็ลอฟโลมาเยอร์นะคู่ที่โปรตุเกสบังคับชนะ1ประตูแฟนเฮ1แขน2ประตูถึงจะเฮเต็มๆซึ่งที่ทำแล้วโอกาสที่โปรตุเกสจะย้ำแค้นโครเอเชียมีสูงกว่าชัดเจนนะ1ประตูยืนพื้นลุ้นสกอร์ขาดนะครับมองไปที่โปรตุเกส ปิดท้ายที่ตี 1ตรงนะครับเบลเยียมดวลกับลักเซมเบิร์กนะเบลเยียมชนะ3เสมอ2ลักเซมเบิร์กชนะ3แพ้2ฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head เบลเยียมก็ดีกว่า5นัดล่าสุดเจอลักเซมเบิร์กพวกเขาชนะไป3เสมอ2ไม่แพ้ลักเซมเบิร์กนะตัวเล่นนะครับเบลเยียมวันนี้วอลฟาสคิวินเดบรอยแล้วก็เลนโดรทรอสซาส่วนลักเซมเบิร์กนะครับมักซิมชาโนคริสมาตินแล้วก็เกอร์ซันโรดิเกสนะคู่ที่เบลเยียมบังคับชนะห่าง3ประตูมาจะเฮได้1แขน4ประตูถึงจะเฮเต็มๆซึ่งที่นำดูแล้วลักเซมเบิร์กต้านไม่ไหว3ลูก4ลูกค่อนข้างแน่นะวันนี้มองไปที่เจ้าถิ่นนะครับเบลเยียม สรุป3ทีมเจ้าของเป้าค่ำคืนวันเสาร์กับกระชับมิตรทีมชาติลุยศึกยูโร 2024 นะออสเตรียโปรตุเกสและเบลเยียมฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ